Family Room ในหลาย ๆ บ้านถือว่าเป็นห้องที่สำคัญที่สุด แล้วก็ใช้งานบ่อยที่สุด บ้านผมก็เป็นแบบนั้นนะครับ Family Room จะเป็นห้องที่เรามีกิจกรรมหลาย ๆ อย่างร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่กินข้าว ดื่มกาแฟ ชงชา สอนการบ้าน กิจกรรมต่าง ๆ กับลูก ดูหนังฟังเพลง หรือว่าบางครั้งผมก็จะยก PlayStation 5 จากห้องทำงานมานั่งเล่นเกม ประเด็นก็คือเครื่องเสียงคุณภาพดี ๆ นั้นสามารถยกระดับ Family Room ของคุณผู้ชมให้กลายเป็นโรงภาพยนตร์ และหนึ่งในตัวเลือกที่นิยมมาก ๆ ในปัจจุบันก็คือ soundbar ครับ แบ่งปันประสบการณ์แบบนี้นะครับว่าผมเป็น user ที่ใช้งาน soundbar มาหลายปี ชื่นชอบความมินิมอลของมัน จุดเด่นของ soundbar ก็ตามชื่อเลยนะครับ มันจะเป็นลำโพงที่มีความเรียบๆ ดูมินิมอลน้อยชิ้น แต่ก็ได้เสียงคุณภาพสูง การเชื่อมต่อ setup ก็ทำได้ง่าย ที่สำคัญก็คือ soundbar ที่ดีๆ บางรุ่นจะมีลำโพงหลังมาให้ด้วย และ Sony Bravia Theatre System 6 ก็คือหนึ่งในนั้นครับ Sony Bravia Theatre System 6 คือลำโพงระบบเสียง 5.1 Channel ที่มาพร้อมกับ Soundbar Subwoofer และก็ลำโพงหลังที่รองรับทั้ง Dolby Atmos และก็ DTS:X ติดตั้งเสร็จผมบอกได้เลยว่าไม่ว่าคุณผู้ชมจะเอา soundbar รุ่นนี้ไปใช้ในห้องนั่งเล่น ห้องทำงาน ห้องดูหนัง หรือว่าห้องเล่นเกมของคุณผู้ชม ห้องเหล่านั้นจะเปลี่ยนเป็นโรงภาพยนตร์ได้ในทันที และเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นผมเทียบเสียงจากลำโพงทีวีแล้วก็เสียงตอนเปิด soundbar ให้เลยแบบนี้ โดยผมจะใช้ไมค์จากกล้องสำหรับบันทึกเสียงนะ จะวางเอาไว้บริเวณตำแหน่งตรงกลางโซฟากึ่งกลางของลำโพงด้านหลัง เสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับ
親方様による爆破と協力者による弱体化が。
คิดว่าคุณผู้ชมน่าจะพอฟังจนเห็นความแตกต่างได้ แต่ผมบอกเลยว่ามันเทียบไม่ได้กับเสียงจริงที่เราฟังด้วยหูของตัวเอง เพราะว่ามันจะกระหึ่มแล้วก็มีรายละเอียดมากมายกว่าไปอีก 10 เท่า และโดยเฉพาะเวลาเล่นเกมครับ ซึ่งในตอนท้ายผมจะทดลองให้คุณผู้ชมฟังด้วยนะว่ามันเพิ่มอรรถรสในการเล่นเกมได้มากกว่าเดิม มาพูดถึงการติดตั้งและ setup กันก่อนนะครับ Bravia Theatre System 6 จะประกอบด้วย 3 ส่วนหลักๆ ได้แก่ soundbar ดีไซน์เพรียวบางที่ใช้วางด้านหน้าใต้ทีวี 2 คือซับวูเฟอร์ที่แข็งแกร่งเบสแน่นตึบ และส่วนสุดท้ายก็คือตัวยิงเสียงจากด้านหลังทั้งหมด ซึ่งจะประกอบด้วยตัวรับสัญญาณกับลำโพง 2 ตัวแยกซ้ายขวา ช่วยเรื่องความดังและก็เสียงโอบล้อมเสมือนจริง พร้อมกับสายเคเบิลเท่าที่จำเป็น โดยทุกชิ้นส่วนให้ความรู้สึกพรีเมียม การติดตั้งก็ไม่ซับซ้อนเลยครับ และแม้ว่าลำโพงหลังจะเป็นแบบมีสาย แต่ว่าการจัดการสายเคเบิลก็ค่อนข้างง่าย จุดเด่นก็คือ soundbar กับลำโพงหลังจะ connect กันผ่านระบบ wireless ทำให้ห้องมีความเรียบร้อยไม่ต้องวุ่นวายเรื่องการเดินสายครับ ผู้ใช้งานสามารถติดตั้งเองได้ง่ายๆ แต่อาจจะต้องอาศัยการซ่อนสายไฟลำโพงหลังนิดนึงเพื่อให้เรียบร้อยขึ้น เนื่องจากเซตลำโพงหลังจะยังมีสายเชื่อมกับตัวรับสัญญาณครับ แล้วก็จะต้องมีปลั๊กไฟสำหรับจ่ายไฟให้กับตัวรับสัญญาณด้วย ข้อดีอีกอย่างก็คือลำโพงหลังมีขนาดกระทัดรัดพอที่จะติดตั้งบนผนัง วางบนชั้น หรือว่าบน speaker stand ก็ได้ จุดแข็งที่แท้จริงของ Bravia Theatre System 6 อยู่ที่เทคโนโลยีที่ใช้ ตัว soundbar จะรองรับระบบเสียงอย่าง Dolby Atmos แล้วก็ DTS:X แล้วก็ยังมีเทคโนโลยีจำลองเสียงรอบทิศ Upmixer ที่ทำให้ upscale เสียงจาก 2 Channel เป็น 3 มิติได้ เหมือนที่ผมเปิดตัวอย่างให้ดูตอนต้นคลิป ซึ่งทำให้บรรยากาศโอบล้อมสมจริง อีกทั้งยังมีเทคโนโลยี Voice Zoom 3 ที่ทำให้เสียงพูดชัดเจนยิ่งขึ้น ส่งผลทำให้ soundbar ตัวนี้สามารถจำลองความรู้สึกเหมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์จริงๆ soundbar จะมีลำโพงย่อยในตัวหลายชิ้นทำงานร่วมกันครับ Center Speaker ออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อบทสนทนาที่คมชัดเป็นพิเศษ ส่วนลำโพงหน้า 3 ตัว ลำโพง surround หลัง 2 ตัว และซับวูเฟอร์ทรงพลัง ทุกองค์ประกอบมีบทบาทสำคัญในการสร้างมิติเสียงระดับภาพยนตร์ จากประสบการณ์ดูหนังผ่านระบบสตรีมมิ่ง ผมเลือกภาพยนตร์ที่รองรับ Dolby Atmos อย่าง Transformers Rise of the Beasts ซึ่งภาคนี้ผมไปดูในโรงมาด้วยนะ บอกเลยว่าตอนนั่งดูเฮ้ยความรู้สึกมันใช่เลยคุณผู้ชมครับ มันคือภาพกับเสียงที่เราดูในโรงนะตอนนั้นทว่าเวลานี้คือเรากำลังดูอยู่ที่บ้านของเราเอง
Stand down! Stand down! I won't ask a second time.
ในขณะเดียวกันถ้าเป็นภาพยนตร์ที่ไม่ได้รองรับ Dolby Atmos Bravia Theatre System 6 ก็ยังยกระดับคุณภาพเสียงให้ดีขึ้นอย่างมากเช่นกัน ยกตัวอย่างดาบพิฆาตอสูรภาคล่าสุดนะครับ ผมเพิ่งดูซีนสุดท้ายก่อนจบซีซั่น ตอนดูกับลำโพงทีวีธรรมดาก็โอเคประมาณนึง แต่พอคุณภาพเสียงมาเล่นผ่านเครื่องเสียงดีๆ อรรถรสของฉากสุดท้ายมันก็ทวีคูณขึ้นไปอีก
この男、首を切っても知らない。
เกี่ยวกับ Voice Zoom 3 นั้นถูกสร้างเพื่อมาแก้ pain point ในเวลาดูหนังแอคชั่น หรือหนังที่เพลงประกอบเสียงค่อนข้างดังจนกลบเสียงพูดของตัวละคร ซึ่งบางครั้งเราอาจจะฟังไม่รู้เรื่อง Voice Zoom 3 ก็เลยเข้ามาแก้ปัญหาเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับ เพราะมันคือเทคโนโลยี AI ที่สามารถวิเคราะห์แล้วก็แยกเสียงพูดของคนออกจากเสียงประกอบอื่นๆ เช่นเสียงเพลง เสียงเอฟเฟกต์ เสียงบรรยากาศได้แบบเรียลไทม์ทำให้เราได้ยินเสียงพูดหรือว่าบทสนทนาได้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ
Told you we could fly! Oh my God! Direct to New York! My mouth is so dry! Told you we could fly! Oh my God! Direct to New York! My mouth is so dry!
เกี่ยวกับการฟังเพลง Bravia Theatre System 6 จะสามารถฟังเพลงผ่านการรับสัญญาณ Bluetooth ช่อง Audio 3.5 หรือว่าจะดูคอนเสิร์ตผ่านระบบสตรีมมิ่งก็ได้เช่นกัน จุดเด่นของ soundbar รุ่นนี้ก็คือเขาจะมาพร้อมกับระบบ DSEE หรือว่า Digital Sound Enhancement Engine มันจะเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยฟื้นฟูรายละเอียดเสียงที่สูญหายไปในไฟล์เพลงที่ถูกบีบอัดทำให้เพลงจากบริการสตรีมมิ่งมีคุณภาพเสียงที่ดีขึ้น Bravia Theatre System 6 มาพร้อมกับลำโพง 5.1 ที่มีพลังขับ 1,000 วัตต์ทำงานร่วมกับโหมด Multi Stereo ซึ่งเปรียบเสมือนการเปิดสวิตช์เข้าสู่โหมดปาร์ตี้ เสียงเดียวกันจะถูกเล่นผ่านลำโพงทุกตัว ทำให้ห้องเต็มไปด้วยพลังเสียงที่สม่ำเสมอ เหมาะสำหรับการสังสรรค์กับเพื่อนๆ หรือว่าต้องการสร้างบรรยากาศให้ครึกครื้นไปทั่วบ้าน ซึ่งผู้ใช้งานสามารถเปิดโหมด Multi Stereo ได้ผ่านรีโมทคอนโทรลผ่านปุ่ม Sound Field นี้ครับ ผมทดสอบความแตกต่างมาให้ด้วย ซึ่งก็จะเป็นการเปิดเพลงเทียบให้ฟังตามนี้ครับเพราะว่าความยาวของเพลงอาจจะไม่ได้ยาวมากนะ เนื่องจากตัวเพลงจะมีลิขสิทธิ์ไม่งั้นเดี๋ยวช่องปลิวครับ โหมด Sound Field จากประสบการณ์ของผมคือชอบมาก มันทำให้เสียงเพลงธรรมดาแบบ2 Channel มีมิติแบบ surround อันนี้คือโคตรเจ๋งเลย และท้ายสุดก็คือ Night Mode จะเป็นฟังก์ชันพิเศษสำหรับปรับสมดุลของเสียงให้เหมาะสมกับการฟังในเวลากลางคืนที่ต้องการความเงียบ ทำให้ได้ยินเสียงชัดเจนแม้ในระดับเสียงที่เบา ซึ่งจากที่ฟังผมมองว่าเนื้อเสียงจะยังชัด ไม่เชิงว่าเป็นการลดระดับความดังของเสียงแค่อย่างเดียว แต่ว่าจะลดความก้องของเสียงลงมาด้วยทำให้เราสามารถเปิดเสียงให้ดังมากพอ ในขณะที่ยังฟังรู้เรื่องชัดเจนนั่นเองครับ เอาเลยครับแล้วประสบการณ์ที่ผมมองว่ามันยอดเยี่ยมเหลือเกินสำหรับเกมเมอร์อย่างผมก็คือการเล่นเกม ผมตั้งใจเลือก Resident Evil 2 Remake มาเลย เพราะอยากรู้ว่ามันจะทำให้ประสบการณ์การเล่นเกมนี้ของผมเปลี่ยนไปมากแค่ไหน เพราะเอาจริงๆผมเล่นภาคนี้หลายรอบนะครับ คือเล่นจนชิน พูดง่ายๆว่าเล่นจนไม่กลัวแล้วอะแต่ว่าความคิดผมเปลี่ยนไปเลย เนื่องจากการที่มีเสียง surround รอบทิศทาง โหคุณผู้ชมครับ มันได้กลายเป็นอีกเกม Bravia Theatre System 6 จะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับเล่นเกมในโรงหนัง เสียงต่างๆในฉากจะขับเคลื่อนไปพร้อมกับตำแหน่งของตัวละคร เช่นถ้าซอมบี้อยู่หลังลีออน เสียงก็จะมาจากลำโพงหลัง คือน่ากลัวมาก น่ากลัวจนผมต้องพักก่อนไม่กล้าเล่นต่อ เพราะมันสมจริงเกิน เอาไปเลย10เต็ม10นะครับ ไม่คิดว่ามันจะโหดได้ขนาดนี้ หรืออีกเกมที่เลือกมาลองเล่นก็คือ Marvel Spider-Man 2 เกมนี้ก็จะให้ประสบการณ์เหมือนเราดูหนัง Spider-Man ในโรงนะครับ แต่ว่าเราเล่นเอง นอกจากนั้นในตอนที่โหนใยไปในเมืองก็จะให้ความรู้สึกเหมือนเราอยู่ในแมนฮัตตันจริงๆ เพราะเราจะได้ยินเสียงคนหรือว่าเสียงสภาพแวดล้อมจากตำแหน่งรอบๆตัว ซึ่งก็จะสอดรับกับพื้นที่ที่เราไปเยือนครับ
Gotta focus. People need my What got into you?
In the financial district.
There they are. Didn't see that.
แอปพลิเคชัน Bravia Connect ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่สะท้อนความใส่ใจของทาง Sony ครับ คือจะมีหรือว่าไม่มีก็ได้ แต่ว่าพอมีแล้วมันยกระดับการใช้งานให้น่าประทับใจขึ้นไปอีก Bravia Connect จะทำการ Connect กับ Soundbar ของเรา เพื่อให้เราสามารถส่งคำสั่งจากตัวแอปพลิเคชันไปยังลำโพงได้อีกทางหนึ่ง ผู้ใช้งานสามารถเปิดปิดโหมดต่างๆ เพิ่มหรือว่าลดเสียงทั้งตัว volume และก็ความดังเบาของเสียงเบส หรือแม้แต่การเลือก Input ก็สามารถเลือกผ่านแอปได้เลย นอกจากนั้นถ้าคุณผู้ชมมีทีวี Sony Bravia คุณผู้ชมก็สามารถควบคุม soundbar ผ่านเมนู Quick Setting ของทีวีได้โดยใช้รีโมทเพียงอันเดียว เอาละครับ โดยสรุปแล้ว Bravia Theatre System 6 นั้นตอบโจทย์ทั้งด้านประสิทธิภาพ และความคุ้มค่าเป็นอย่างยิ่งนะครับ ด้วยราคาเพียง 29,990 บาท หรือถ้าซื้อพร้อมทีวีของ Sony รุ่นไหนก็ได้ ราคาก็จะเหลือที่ 17,990 บาท ใครเล่นลำโพงจะทราบครับว่า soundbar ราคานี้คือโคตรคุ้ม เพราะว่าคุณผู้ชมจะได้ระบบเสียง surround 5.1 Channel 1,000 วัตต์ที่ทรงพลังแบบ All in One ทั้ง soundbar subwoofer และก็ลำโพงหลังแบบไร้สาย ระบบเสียง surround ที่ทรงพลังและสมจริง เติมชีวิตชีวาให้กับการชมภาพยนตร์ เล่นเกม ฟังเพลง หรือแม้แต่ดูคอนเสิร์ตของศิลปินที่คุณผู้ชมชื่นชอบ ยกระดับการดูทีวีในทุกๆวันขึ้นไปอีกขั้น เหมือนกับคอนเซปต์ของ soundbar ตัวนี้เลยนะครับที่ว่า CinemaIsComingHome เอาละครับคุณผู้ชมที่สนใจผมจะแปะรายละเอียดเพิ่มเติมเอาไว้ให้ใน description นะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ